มื้อนี้เป็นวันที่สามครับ ตลาดนัดยโสธรเชียงวางมื้อนี้วัวควายเขาล้นตลาดที่เก่ามื้อนี้เวียดนามเขาเป็นมื้อแรกเลยพี่น้อง เวียดนามเขามื้อแรกครับ ลักงัวงัวกันยังหลายพี่น้องครับผม ส่วนราคาเป็นอะไรเดี๋ยวสิไปถามให้เด้อพี่น้องเด้อ อดทนรอนิดนึงครับผม ครับโชคดีทายเป็นหลายตอนน่ะของกระป้องกันมาละยืนยืนยืนหัวอยู่นั่น ครับคึกคักพี่น้องพี่นี่ เบิ่งเบิ่งควายก่อนนะเป็นหลายๆควายเดี๋ยวขายปะ ฮะ โอ้ตัวบางไงหนึ่งมือเมื่อกี้เวียดนามอะไรไปไหน
ให้ห้าหมื่นห้าครับ
จะอาจจะอะไรไปไหน
เดี๋ยวหกหมื่น
โอ้มือนี้มันเข้ามาเนาะเนาะ มันเข้ามามือแรกเนาะมือนี้เนาะ อย่างไรหกหมื่น มันให้หาหมื่นห้านี่มันยืนต่ออยู่นี่หมอนี่ เออตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ เพราะว่ามันต้องระบายของก่อนเนาะแม่นบ่ของสต็อกมันหลายอยู่เลยเนาะ
สองนัดน่าจะดี
เออเอา ตัวบอกใหญ่นี่หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่น หกหมื่นหกหมื่น ตัวบอกใหญ่นี่พี่น้องครับ มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ถ่วมหัวผมเมตรหกสิบคนนี้เนาะได้บ่
เกือบครับ
หกสิบขอเลขโทรศัพท์เด้อ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
สองห้า
ศูนย์สองห้า
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองห้า
หนึ่งสองสี่หก
หนึ่งสองสี่หกตัวบอกใหญ่นี่พี่น้องครับเอาเด้อ ลูกเบิ่มพลังไว้ เท่านี้น้ำแน่ ลูกเบิ่มเบิ่มอ่าพี่น้องมึงเด้อ
แก้วคู่เดียว
แก้ว คู่เดียว หกหมื่นได้พี่น้องอยากอยากหกหมื่น นี่ของแท้เลยพี่น้องใหญ่หนึ่งลูกเบิ่มพลังเนาะ ผมอยู่โซน โซนงัวเนื้ออยู่
ง่ายๆกันขอเต็มๆครับนั่นแหละผมขอหันละ
วัวเนื้อวัวโครงอยู่ ตัวผู้อะไรไปเนี่ยวะ เพิ่นว่าอีกประมาณจักนัดสองนัดหน้ามันอาจจะดีขึ้นนะ ผมลืมเอาหมวกมาเลยพี่น้องลืมอีกเหรอโอ้ยตัวบักไงนะมึงจะเบิ่งเอา ได้ไปไหนได้ต้องหน่อยๆเนี่ย ได้ไปไหนตัวแม่
ตัวนี้
แม่ลูกกับพ่อ
บ่ครับ
ใส่ตัวไหน
ตัวนี้ตัวผู้นี่
ใส่ตัวผู้น้อยไรไปไหนหกพันหาหกพันเดี๋ยวบ่
ครับผม
แน่ <laughs> เออ
หกพัน
หกพันเนาะ
ครับห้อง
ไอ้ แม่ใหญ่ไรพันได้
แม่ใหญ่ห้องมัน สี่สิบห้าร้อย
หมื่นสี่ หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
แม่ใหญ่ตัวนี้แม่ตัวนี้ตัวนี้หกพันเนาะพอเนาะ
ครับผม
มันก็เริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นมาหน่อยนึงครับผมเพราะว่าด่านมันด่านมันก็เริ่มเวียดนามมันก็เริ่มเข้ามาซื้อกันแล้วอีกประมาณสองนัดกว่าเอาเบิ่งเอาหกพันกับหมื่นสี่พันห้าร้อย ใส่เบอร์มา
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกศูนย์ห้าสามห้า
หกศูนย์ห้าสามห้า
แปดสี่
แปดสี่
ครับผม
มือนี้มันมาบ่มาบ่
มา
มาเนาะแต่ว่าที่ซื้อบ่เท่านี้บ่ฮู้แม่นบ่
ครับ
<laughs> เอาเอาพี่น้องฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อ เอาไปได้สิลงให้
ครับผม
เขาขายแต่ว่านอะไรเขาวะ
ขายตะวัน
พวกเขาซื้อเต็มคอกก็มีเขาวะ
บ่บ่ นั่นไงมันก็บ่ได้ขายคือเขา
แม่นบ่
ครับนั่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งบักใหญ่กันเด้อนี่ใหญ่ๆสิเนาะ
เออ
อุ้ยหัวหน้าเอ้ยตัวบักใหญ่นี่อ่านเนื้อหลายปานใดครับนี่
สามหมื่นห้าครับ
เวียดนามมาให้ราคายัง
บ่มีผู้ใดให้ราคาจักตัว
โอ้
บ่ได้ขาย
มันผมว่ามันต้องระบายของเก่าเนาะ
โอ้โหกันครับ
สามหมื่นห้าเบิ่งพี่น้องโอ้ยเม็ดเม็ดห้าสิบได้อยู่เนาะ สี่สิบเกือบห้าสิบเนาะสี่สิบ
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่า สายเนื้ออ่านเนื้อไปสามสิบห้า เบิ่งเอาพี่น้องก็บอกใช่นี่มันเครื่องตันเนี่ยบ่ คือเครื่องตันกว่านี้
น่าจะได้ดอกครับหลายกว่าหันไปโลด
สามสิบห้าหลายกว่านั้นเนาะ สามสิบห้าอ่านเนื้อไป เวียดนามมาตั้งให้ราคาเลยพี่น้องบ่ทันเปิดให้เพราะว่า กะ มันเป็นเทคนิคมาแล้วล่ะเนาะ จังหน่อยสายๆมันก็เริ่ม
เดี๋ยวกลับไปจัก
เออบ่เป็นหยังไปสู่กันใหม่สู่ไปไปสู่บรรทัดมื้ออื่นตัวไหนแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่อีใหญ่นี่
อันนี้ของเพิ่น
บ่แม่น ของเพิ่นบ่เอาเบอร์มาตัวนี้ตัวนี้มาก่อน
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
เก้าห้าเก้าศูนย์
เก้าห้าเก้าศูนย์ทางไหนงัวขอยึด
ยโสเฮานี่แหละครับ
ไปสู่เนาะ
ไทยเจริญ
เม็ดห้าสิบกว่าๆได้อยู่ตัวผู้ พ่อพันธุ์ได้บ่คือนี่
พอพันกับเป็นได้หรอกแต่ว่าพอ
แต่ว่ามัน มันอ่านสองแบบเนาะ
อ่านได้สอง
อ่านสองหน้ามันใหญ่เกินเนาะ <laughs> มันใหญ่เกินเนี่ยเนาะแต่มันใหญ่เกินนี่มันเวลาไปพอพันธุ์มันลำบากมันขึ้นเวลามันขึ้นคม ตัวใหญ่บ่ทันออกพี่น้องครับ ฮะ สูงคักเนาะพุ่นน่ะ โอ้ย
ว่ามันก็ได้เกี่ยวคู่เดียวเลย ว่าหน่อยนี่สามปี
สามปี บักใหญ่นี่พี่น้องครับ อีแม่นี่อ่านอ่านเนื้อไปแล้วตัวนี้นี่ใหญ่ตัวนี้เนาะ
เบิ่งแต่แม่นี่ว่าคิดว่าอยู่เท่าใดส่วนสูงมันยังเลยขึ้นไปบักหลาย
เออ เอา ไปไปฟังราคากันพี่น้อง อู้ยตัวนี้ยังไงแห้งตัวนี้เด้อ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
ไปขายขายแล้วมาหาร้อยนี่เงินมา
พันหนึ่งมันก็ยังเดิน
ใส่ขายตัวไหน ตัวนี้บ่
ขายขายขายเลย
ถ้าขายกันรูปอีกก็ตามนั้นเหรอเนาะ
ขาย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 
ขายตัว
<laughs> ขายอะไรไปไหน สิขายได้ไปไหนเดี๋ยวอีพอเอ้ย ของอีพอบ่
หมื่นพัน
หมื่นพันบ่ อาดแม่เนื้อครับ
เขียนบินให้นะขึ้นรถคันไหน
คือรถคันเก่า
หมื่นพัน เนื้อมันก็แน่นอยู่เนาะเต็มอยู่เนาะ
คือรถคันเก่าเงินใจมา
โอเค หมื่นพัน
กูไปซื้อเรา
ตัวนั้นที่พี่น้องครับบักใหญ่เลยนะ ตัวนั้นสามหมื่นกว่า
มากินมากินกัน
เอาเงินทองแบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ความสัมพันธ์ยังเป็นคือกันเนาะเงินทองกินด้วยกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม เบิ่งสิเบิ่งตัวนี้ให้ อุ้ยตัวนี้แหม่ อีหยังล่ะง้อยังคือบักใหญ่เลยคือ อุ้ยระวังเตะ เดี๋ยวเอามาก่อน ตัวนี้บักไงเลยพี่น้องครับเนื้อจากเจ้าของไปใช้ ตัวใหญ่หนึ่งเพิ่นได้พอตัวนี้ใหญ่น่ะไหมเพิ่นขายเนื้อหลายปานใดโอ้หันเจ้าของเพิ่นอยู่หั่นเนาะ บักใหญ่หลายปานใดบ่นี่ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเจ้าของบ่อยู่ผมบ่ได้ถามเด้แต่ว่าผมถามตอนนั้นน่ะ สามหมื่นหกพัน ตัวนี้ก็สิสูสีกันนั่นล่ะเพราะว่ามันมันสายเนื้อน่ะตัวผู้ ก็นะ ใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้ใหญ่เฮาใหญ่เป็นกระดานเลยเด้อตัวนี้ ไป ตัวดำก็มี มาย่างกลับมาทางฝั่งใน ไล่ไปไหนไอ้สายเหนือไล่ไปไหน ฮะ
สี่หมื่น
โอ้ยตัวละสี่หมื่นเด้อเด้อ เมตรสำข้างผมกับเมตรสี่สิบห้าร้อยเกือบร้อยห้าสิบ สายเหนือ สายเหนือเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
สี่หมื่น ก็นี่หูประสบที่หนึ่งบ้ามันเนาะ
บ้ามัน
บ้ามันเลยเนาะ
บ้ามันลูกผสม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเงา สี่หมื่นสี่หมื่นห้องมาเด้อพี่น้องครับเบิ่งเด้อสายเหนือ เออ เบิ่งไทยเต็มดีพี่น้องครับตัวนี้ เวียดมาให้ราคา
เลือดได้สามห้า
หาพันหาพันเลยบ่
แม่น
โอ้เวียดสามสิบห้าเอาเบอร์ใส่มา
สามสิบเจ็ด
เอาเบอร์ใส่มา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเจ็ดสี่
สี่สามเจ็ดสี่ห้องสี่หมื่นเวียดในสามสิบห้า จะฝากขายเด้อเอาไปก่อน เนื้อสายเนื้อเตรียมเลยนะว่ามันใหญ่เลยตัวนี้
เดี๋ยวยุ่งซื้อว่าเนี่ยไม่ได้
เอางอไป
ขายบ้านเนี่ย
เอาไปเห็ด เอาไปเห็ดบุญเนาะ ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมามันมามือแรกมันยังไม่ได้ซื้อของหรอกผมผมเชื่ออยู่เพราะว่าของของในสต็อกเก่าอยู่ด่านมุกดาหารกับด่าน ด่านนครพนมนี่หลายอยู่ตอนนี้นะ มันน่าจะระบายมือ น่าจะระบายของมือครับเพราะว่ามือเขาเปิดราชการนะ ดีเดี๋ยวเขาเปิดให้ อุ้ย ง่วงงามบ่มีไว้มื้อนี้เว้ยง่วงงามง่วงเลี้ยงบ่เห็นเนี่ยมื้อนี้ จักนาทีแล้ววะ ง่วงหลายง่วงหลายมื้อนี้ควายก็หลายครับควายก็หลายเด้อง่วงก็หลายเด้อครับ ใช่เลย สายเนื้อ
เก้าพันห้าครับ
ฮะ
เก้าพันห้าครับ พอพอมือ
เก้าพันห้าบ่ อ่านอ่านเป็นโค้งเนาะ
ครับ
โค้งเก่าปัญหาโง่โค้งหมู่บ้านสมปอยกับทำนี่พี่น้องโง่โค้งโอ้ยต้องแยกลูกไปที่นี่แม่นแยกลูกป่ะนี่ แยกลูกไป
แยกลูกแล้วครับ
บ่นมมันใครๆนั่น
ครับ
เก่าปัญหา เดี๋ยวเด้อ งวดเราออกอยู่ เก้าพันห้างัวแยกลูกไปสูงเมตรสี่สิบได้อยู่ มื้อนี้งัวเขาหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันสิซื้อของบ่เท่านั้นบ่ฮู้ตอนนี้บ่สามารถไปฟันธงให้ได้
หน่อยไปดี
เก้าพันห้า
เออ เงินหมื่นบ่พอจะแม่ทันเลยสัมพอ
นี่เพิ่นสิซื้อ
ไปไปไปไล่ไปให้ลงไปเลย
เพิ่นต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไหลไหลเขาจะ
เก้าพันห้า
นั่นบ่ต่อบ่ตาสัมพอพี่ว่า โอ้ยขาดทุนพอ
นี่ก็โค้ง
ไป
ไปย่างเข้ามาเรื่อยๆลุยเข้ามา เบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ ตัวนี้ตัวผู้พอพันธุ์พอพันธุ์บ่นี่ หึ เป็นพอพันธุ์บ่พอของพ่อบ่ตัวนี้แม่นบ่ หลายปานใดครับพอพันธุ์ตัวนี้
ได้สามสิบสองครับ
สามสิบ
เท่าไหร่
สามสิบสองเวียดมันไหนเท่าไหร่ เวียดมันต่อยัง
มันก็ บ่ใส่ตัวครับ
สามสิบสอง แย่เลยจะขายบ่ล่ะ สามสิบสอง เมตร เมตรห้าสิบได้บ่ เมตรสี่สิบปลายๆเนาะตัวผู้ตอนอีท่าแป้งขาวละไปปานใด
นี่บ่ครับ
ท่าแป้งอะไรปานใดท่าแป้งขาวครับ
ได้หมื่นพันครับผู้ซื้อให้เท่าไหร่
ตัวหนึ่งสามสิบสองคุณตัวหนึ่งหมื่นพันเนาะ
แม่นครับ
ขายโค้งหมื่นพัน ตัวนั้นเขาหาเขาห่อเก่าเก่าพันแปดได้พอไอ้เก่ากับเก่าพันหาได้ตอนนั้นไอ้บ่น่ะแม่โค้งตัวไหนบ่น่ะแต่พอมัวอีโมงนั่น ประมาณนี้เด้อหูราคามันเนาะสูสีกันเด้ เจ้าตั้งตั้งราคาไปก่อนเวลาเผื่อก็ต่อเนาะ <laughs> หูราคามันแล้ว <laughs> เอาหูรักไก่บอกกันเลยนี่
ห้องหน่อยก็ต่อเก่า
รักไก่บอกกันนี่นี่หัว
แม่นครับผม
ตัวนี้เพนน้องหมื่นหนึ่งพันตัวนั้นสามสามหมื่นสองตัวผู้ เอาเอาอย่างนั้นเขาบอกกันเนาะของดีๆก็บอกกันไว้บ่แม่นสิผิดบังหยังเด้ <laughs> จะได้มันอ่านเนื้ออยู่แล้วอันบ่ เออพี่น้อง สามสิบสามสิบสองตัวใหญ่ตัวหน่อยหมื่นพันเอาเบอร์มาโทรศัพท์ให้ผม เรียก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้างวดทางไหนไอ้
ทั้งกล้วยสองตัว
ฮะงวดงวดงวดไม่ใส่
หัวมาแต่บ้านแต่กุดซุ้มครับ
กุชุ่มร้อยเอ็ดเอ้ยจะโซทอน เอา โอ้ยสามสิบสองอ่านเนื้อพี่น้องครับ เบิ่งหางงามก่อนผมทายไปเรื่อยๆเลยผมตัวใดผมก็ทายไปเรื่อย บ่จอจ้องสิทาย เด็กๆนี่ได้งัวเลี้ยงทายไปไหนพอ
สี่พันครับ
หมื่นสี่ป่ะ งัวเลี้ยงหมื่นสี่เมตรสามสิบบวกบวกกว่า สูงเมตรสามสิบบวกบวกกว่า บ้าตัวนี้เต้นดีวะเนาะสี่เหลี่ยมพื้นผาดิพี่น้องงัวตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ในบอกได้ได้แต่ว่า งัวนี่เจ็ดเจ็ดแปดเดือนเนี่ยปะหรือปีกว่าล่ะ ปีกว่าเนาะได้ปีกว่าละ มันได้สี่เหลี่ยมนี่งัวนี่เอาไปเป็นพันนี่บ่พี่น้องครับ
นี่หยังเหรอ
เอาไปยังเหรอเฮ้ยนั่น
หมอนไปจอดอยู่หันบ้าน นี่เราจอดน้ำกัน
ไปยังเหรองัวตัวนั้นงัวน้อยเขาเขาซื้องัวน้อยไปน้องไหมเนาะตัวนี้น้อยไหม ตัวละสามพันสองสามพันตอนนั้น ประมาณบ่เกินสามพันตอนนั้น บ่เกินสามพัน
พันกว่าบาทครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันหลายกว่านั้นอยู่จะไปเบา เอาเบอร์มาใส่ผมโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
ครับสี่สามหกหก
สี่สามหกหกมาทางใดพอ
ว่าอยู่หา
มาหาเนาะ ทวนเลขโทรศัพท์ไหมศูนย์
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เก้าสองหนึ่ง
ครับ
สี่สามหกหก
ครับผมหมื่นหมื่น
หมื่นสี่พันครับ
หมื่นสี่พันเอาพี่น้องครับโทรมาพี่น้องเด้อบุญไฟมาหาแล้วไอ้เนาะ
แล้ว
บ่ได้เบิ่งจ้อย <laughs> ติดงานผม
ไปบ่พาน
ฮะ
ไปบ่พาน
บ่ดีบ่ เอาคือวางสั่น
ไปบ่พาน
มันมันสุ่มมามั้ง บังไฟมันเสียมาสองค่ายหนึ่งเสียมาสองสองบังไหน ให้ดีว่ามันจุดบังแรกหรือบังสองให้ไรให้ดีๆเนี่ยเสียเงินหมดเสียหุด บังแรกมันเถื่อมันก็ขึ้นสูงว่าบังหลังมาสู่ห้านแตกก็มี เปลี่ยนบังไฟเล่นยากตัว ของแนมบ่เห็นนี่เล่นยากตัวนี่ซื้อของแนมเห็นเห็นนี่พี่น้องไล่ไปนะครับหัวหน้าต้องบอกไงอะไรนี่แม่ลูก
แปดครับ
สองหมื่นแปดแม่ลูกบ่
แม่ครับลูกแม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมง่ายเบิ่งเป็นหนึ่งก่อน แม่ลูกลูกแม่เอาสองหมื่นแปดเบิ่งที่หลังง้อสองหมื่นแปด งัวละ งัวราคาสองหมื่นแปดพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ลูกนี่ประมาณ เดี๋ยวสิไปถาม อายุลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณเท่าไหร่ สองหมื่นแปด ลูกมันจักเดือนละหัวหน้า
ลูกมันหกเดือนครับ
หกเดือนลูกบักใดน้อนี่
จ้าคือกันครับ
ลูกบักกักลูกบักก้างทงเนาะ บักก้างทงเลยเนาะ <laughs> สองหมื่นแปดเอาให้พี่น้องต่อสูงเมตรสี่สิบ กว่าแม่มันลูกนี่อายุประมาณ
หาชีพอยู่บ่
ลูกได้อยู่บ่
อยู่นี่ครับ
แม่มันเป็นงัว แม่เป็นงัวเฟียมใหญ่เนาะ เฟียมใหญ่ๆครับผมเอา งัวเฟียมใหญ่ ถ้าลูกมันงามอยู่เนาะลูกมันหลายไปไหนสิแบ่ง ฮะ
หมื่นสองหมื่นสามเหลือครับ
เอาโทรมาเอาเบอร์โทรศัพท์มาใส่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งสามหกว่าทางใด
พนมไพรนี่ครับ
พนมไพรบ่พูดไฟเมื่อไหร่เออทำ
เก้าสิบสิบเอ็ดครับ
จุดเมื่อไหร่
จุดวันที่สิบเอ็ดครับ
บังไฟพนมไพรจุดสิบเอ็ดเด้อพี่น้องมันสิมาจอเบิ่งอยู่ดอกเว้ย <laughs> บังไฟเขาจุดหลายเขาว่าเอาโทษมาพี่น้องครับเบอร์เมื่อกี้ เก้าถึงสิบเอ็ดบ่
เนี่ยครับว่าของวันที่เก้าวันเสริม
มันแห่มือใด
เฮียเฮียวันที่สิบครับ
เอาฟังเอาพี่น้องครับพูดถึงไฟ แต่ว่าบังไฟผมบ่ค่อยมักว่าไหนเลยว่ามันมันห่อนแดดนะ เอาพี่น้องเด้อ นี่ต้องทายทายต้นบักตาลเด้ เอ้า มายามได้เลย ช่องน้องน้องกระปอม เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวจังที่เบิ่งกัน สิบห้าแล้ว